นาง อยากเป็นนายกบ่
บ่
ฮะ
บ่
อยากเป็นโควิดบ่
บ่ บ่อยากเป็น
คือบ่
บ่
เอาคือบ่อยากเป็น
มัน มันเป็นตาย้าน
ส้นตีนเนี่ย
บ่เป็น
เอาคือบ่อยาก
บ่อยากเป็น
บ่ คือว่าซั่น กินข้าวบ่
กิน
เอ้าโควิดเขาบ่กินข้าวเด้
บ่เป็นหยัง
บ่ ย้านตายบ่
บ่
เออบ่ย้านตาย คือว่าบ่ย้านตาย
บ่อยากตาย
บ่ เป็นหยังเขาบ่อยากตาย
อยากได้
อยากฆ่าอยากฆ่านายกบ่
อยากได้เมีย
ฮะ
อยากได้เมีย
อยากหนีเมียอยากได้ผัว
อยากได้เมีย
บ่ดี นะ
อยากได้เมียเนาะ
อยากได้เมียอยากได้ผัว
อยากได้เมีย
เอ้า วันคือเอาผัวอยู่
ตายญ้อน
เนี่ย ระหว่างโควิดกับเบียร์เนี่ยเอาไหน
เอาเมีย
ฮะ
เอาเมีย
นี่ก็
เอาเมีย
เว้าชัด
เอาเมีย
โอเครู้เรื่อง
ตายญ้อน กล้วยด้วย เห็นหมู
เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ นะจ๊ะ มา
บ่
เออ ฝากช่องด้วย
ตายญ้อน
เนี่ย เอาฝากให้เนี้ยช่องเฮ็ดม่วนๆซื่อๆนี่
บ่เอา ข้อยว่าข้อยเป็นบ้าอีก
อะไรก็ถ่าย Channel นะครับ ฝากแน่เด้อครับ จวดๆพี่น้อง กับร้านนี่แหละ นี่ฮะปาร์ตี้วันหยุด มื้ออื่นเจอกันครับตีสี่ครึ่ง เอ้าเคอร์ฟิวติ บ๊ายบาย